คุณมีชีวิตอยู่โดยที่ไม่มีไฟฟ้า น้ำประปา เน็ต โทรศัพท์ การติดต่อจากโลกภายนอกได้นานแค่ไหน ถ้าโลกใบนี้มันวุ่นวายจนเกินไป เราหลบไปพักใจกันสักหน่อยไหม 3 วันต่อจากนี้เราจะไปอยู่แพ ในแม่น้ำแควจังหวัดกาญจนบุรีกัน
ต่อจากตรงนี้เนี่ยเราจะไม่มีเน็ตไฟพัดลมหม้อน้ำ
ไม่มีทุกอย่างครับ
ไม่มีสติอยู่ด้วยค่ะค่ะสวัสดีค่ะตังค่ะ
การไปครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่แปลกตั้งแต่เก็บกระเป๋าแล้ว เพราะว่าเราไม่เอาที่ชาร์จไปเลย เรารู้ว่าที่นั่นไม่มีไฟฟ้า เราไม่แน่ใจว่าเราควรจะเตรียมกระดาษไปเยอะเท่าไหร่หรือหนังสือไปกี่เล่ม พอแบตโทรศัพท์หมดแล้ว เราจะฟังเพลงยังไง เราจะเหงาไหมอ่ะ มันจะ เงียบขนาดไหนอ่ะ พอมาถึงรีสอร์ทปั๊บ สิ่งแรกที่ได้คือตะเกียงรั้ว ตอนกลางคืนจะมืดมาก แต่ไม่ว่าจะมืดขนาดไหนก็อย่าเปิดตะเกียงแรงเกินไป เพราะว่าจะกลายเป็นเขม่าวควันในห้อง จะมีอาหารให้กินตอน1 ทุ่ม ระหว่างนี้ก็พักผ่อน ไหนๆเรามาพักผ่อนจิตใจละ เราก็เลยเลือกที่จะใช้แบตก้อนสุดท้ายของมือถือ พักผ่อนใบหน้า detox ตัวเองจากมลภาวะที่เจอภายนอก foreo luna 3 เป็นแปรงนวดหน้าและล้างหน้าตัวใหม่ล่าสุดจาก foreo ที่มีขนแปรงนุ่มขึ้นจากรุ่นก่อนๆ ช่วยให้ทำความสะอาดล้ำลึก บวกกับตอนนี้มีแอปที่ช่วยให้เราสามารถนวดหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้เราประหยัดครีม และครีมก็ซึมซาบลึกมากขึ้นด้วย บวกกับโปรแกรมนวดหน้าในแอปเนี่ยที่จะช่วยบอกว่านวดตาต้องทำยังไง นวดคอ นวดสครับหน้าทำยังไง เราก็จะไม่นวดมั่วๆอีกต่อไป นั่นแหละค่ะ นวดหน้าเสร็จแล้วก็ได้เวลากินข้าวเย็นพอดี
ดินเนอร์ใต้แสงเทียนตะเกียงนะคะ รู้สึกเลยว่าคืนนี้เนี่ยหลังกินข้าวก็นอนแน่นอนไม่มีอะไรทำ
ตากล้องคะ ผู้ชมคะ ตอนนี้ปั่นไม่รู้ว่าคุณมองอะไรเห็นหรือเปล่า แต่ว่า ห้องนอนปั่นก็มองไม่เห็นเหมือนกันค่ะ คอนเซปต์ไม่มีไฟฟ้านั้นมัน hardcore กว่าที่คิด
น่ากลัวว่ะ
มันเงียบมากเลยอ่ะ มันไม่มีแอร์แล้ว ไม่มีพัดลม แล้วก็อันนี้เป็น ตะเกียงแบบใส่ถ่านให้เราเข้าห้องน้ำ ส่วนห้องน้ำไม่แย่แต่ว่า
มองไม่เห็น
มองอะไรไม่ได้เลย ดิฉันไม่สัมผัสถึงความเย็นเลยค่ะ แต่ว่าอยู่อย่างนี้นะคะ เราก็ควรจะได้วาดรูปแล้วก็ทำสมาธิแล้วก็อ่านหนังสือและพักผ่อนทางร่างกายและจิตใจ แต่ก่อนอื่นตอนนี้แขนล้าและถือตะเกียงแม่งเมื่อยมากหลักพักผ่อนแขนกูก่อนเลยอ่ะว่า ร้อน
ไปนั่งที่ปกติเถอะได้ภาพแล้วไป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 
การมาอยู่แบบ ไม่มีไฟฟ้าเนี่ยหลังจากอยู่ไปหนึ่งคืนนะนอกนั้นก็ดีหมดนะแบบอากาศก็ดีแล้ว เสียงธรรมชาติมันชัดอะแบบได้ยินทุกอย่างเลย แล้วพอแบตโทรศัพท์มันเหลือน้อยอะเราก็เลยปิดเครื่องไปเลยเราไม่ได้เอานาฬิกามา แล้วมันก็เลยเหมือนไม่ต้องรีบทำอะไรขนาดนั้นอะแบบเหมือนเราก็มีแผนหลวมๆในหัวว่าวันนี้เราอยากจะ ไปเดินเล่นแล้วก็วาดรูปแล้วถ้าวาดรูปเบื่อก็อยากว่ายน้ำนิดนึง แต่ จะทำตอนไหนก็ได้อะแล้วความที่มันเป็นหุบปิดเราจากโลกภายนอกอย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกเหมือนแบบ เหมือนเราอยู่ในหุบเขาที่ไม่มีเวลา
อืม
เช้านี้เราข้ามแม่น้ำลงจากแพเข้าไปในป่า เพราะเขาบอกว่าที่นั่นมีวัดมอญเราอยากจะไปวาดรูปหน่อย แต่ว่าเราหลงทางอะในแผนที่อะมันดูไปง่ายมากเลย เราก็ไม่รู้เราหลงได้ยังไง
หนังสยองขวัญสอนเราไว้ว่า จงไปทางที่มีแสงสว่างอยู่ตรงปลายแต่ทางเดินไปมืดๆ Hello is there anyone there? ไม่มีใครมา
ยิ่งเดินยิ่งงง
สรุปไม่ต้องขึ้นใช่ไหม
เราไม่รู้สมัยก่อนคนไปตั้งเมืองในป่าได้ยังไง ถ้าพูดถึงเมือง พวกเราอาจจะคิดว่าส่วนใหญ่เมืองต้องตั้งอยู่ริมแม่น้ำใช่ไหม
อ้าวไม่ใช่ดอกของต้นนี้เหรอ
แต่ไม่ เมื่อก่อนเมืองโบราณอะอยู่ลึกเข้าไปในแผ่นดิน
เอ้ยมันร่วงลงมา น่ารักจัง เอาไว้วาดรูป
คนสมัยก่อนเขาคงหลงทิศน้อยกว่าเราแหละ แต่การหลงทิศครั้งนี้พาเรามาเจอสิ่งที่ดีกว่าวัดมอญอีก เข้ามาในป่าลึกขึ้นเรื่อยๆ เราเจอโรงเรียนมอญ เป็นโรงเรียนที่สอนภาษาและวัฒนธรรมมอญแค่วันเสาร์อาทิตย์ พอดีวันนี้เป็นวันธรรมดา เด็กอื่นก็เลยไปเรียนกันหมด เราเจอแค่น้องกาลเกต เด็กขี้อายที่ตอนแรกไม่ยอมมาเล่นกับเรา
วาดรูปเล่นกันไหม ค่ะ
ศิลปะเนี่ยมันเป็นภาษาสากลนะ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่หรือพูดภาษาอะไรก็ enjoy มันได้ทั้งนั้น แต่ถ้าพูดถึงภาษา มอญเป็นชนชาติที่ไม่มีแผ่นดิน และที่สำคัญภาษาก็กำลังจะถูกลืมเลือนมีคนใช้น้อยลงเรื่อยๆ
พยัญชนะมนมี 35 ตัว พม่ามีแค่ 33 ค่ะ ใช้อักษรตัวเดียวกัน แต่บางประวัติบอกว่ามนไม่ให้ไปสองตัวนี้ฉีกหนังสือทิ้ง
ครูพลอยครูประจำชั้นเล่าให้เราฟังว่าภาษามอญมีความคล้ายภาษาพม่ามากเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะบางประวัติบอกว่าพม่าแปลเสียงตัวเองไม่ได้ ก็เลยพม่า มีแค่ 33 มนมี 35 แต่ใช้อักษรตัวเดียวกัน
มอญเคยเป็นประเทศ สิ่งหนึ่งที่เขาภาคภูมิใจมากคือพม่าอาจจะเอาเมืองเขาไปได้ แต่ว่าเอาตัวอักษรเขาไปหมดไม่ได้
เสียงตัวเองไม่ได้
ประเทศแถบนี้ติดต่อกันด้วยคาราวานพ่อค้าเดินเท้าขายของ เพราะแบบนั้นพวกเราก็เลยแชร์วัฒนธรรมกัน ภาษาไทยเป็นภาษาในตระกูลตะกะได ตัวเขียนเกิดจากการที่เราเอาตัวอักษรจากประเทศรอบๆมาประยุกต์
บ้า ไป คือตัวนี้บ้าตัวนั้นใบ
เพราะแบบนั้นภาษาเขียนของไทยก็เลยมีโครงสร้างคล้ายๆภาษามอญอยู่
ค่ะ อันนี้กอไก่กะใช่ไหมคะแล้วก็ใส่สระอาเข้าไปก็เป็นกาใช่ไหมคะอันนี้ก็พี่ก็เขียนกะเขียนกะแล้วก็อันนี้กะแล้วก็เขียนสระอาก็เป็นกาเหมือนกันค่ะ
อย่างหนูชื่อดาริสา
ดาริสาใช่ไหมคะเดี๋ยวเขียนให้ค่ะดาริสาสเสือ
ค่ะ
นี่ค่ะดาริก็คือรอเรือใช่ไหมคะสาก็สเสือนี่ก็คือสานี่ค่ะสะ สะนี่ก็สระอานี่ค่ะ ดาริสาได้ค่ะ ค่ะดาค่ะ
เป็นการหลงเข้ามาแบบงงๆที่ประทับใจมาก
ที่จะติดกันแล้วก็สระ
ครูพลอยเนี่ยมี passion กับวัฒนธรรมตัวเองมากจริง
ใช่ ค่ะ สระอานี่ต้องติดกับตัวหนังสืออักษร
ภาษาเนี่ยเป็นเรื่องที่สวยงามนะ แต่มันก็มีข้อเสียอยู่บ้างเหมือนกัน น้องที่คลานอยู่เนี่ยคือหม่าม้าเขาพามาหาครู เพราะว่าอนามัยให้ยามา แต่ว่าแม่อ่านฉลากไม่ออก ฉลากเป็นภาษาไทยกับอังกฤษ เราเลยช่วยอ่าน ปรากฏว่าน้องเป็นโลหิตจางที่เกิดจากขาดธาตุเหล็ก ก็จะต้องกินยาตัวนี้ไปสักพักหนึ่ง โดยที่แม่ก็จะอ่านฉลากไม่ออก มาถึงตรงนี้เราก็ยังคิดว่าภาษาเป็นสิ่งสวยงามนะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นกำแพงที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยถ้าเราสื่อสารกับคนอื่นไม่ได้
อันนี้รักษาโรคโลหิตจางจากธาตุเหล็ก
ใช่ใช่น้องเขาเป็นอยู่ค่ะ
น้องเป็นโลหิตจางเหรอคะ
ใช่ใช่น้องเป็นโลหิตจาง
อ๋อ เนี่ยแต่อันนี้คือไปหาหมอมาแล้ว
ใช่อามาอนามัยไปอะไรเสียเว
อะไรใหม่
อ๋ออนามัยอาให้มา
อนามัยให้
พวกเราหลายคนโชคดีพูดได้หลายภาษาแถมเข้าถึงเทคโนโลยี จนบางทีลืมไปว่ามีคนกลุ่มเล็กๆอยู่บนโลก
03
บางทีนี่อาจจะเป็นโชคชะตาก็ได้นะ ที่ทำให้เราได้มาเจอโรงเรียนนี้
จิ้มเข้าไป
อยากจะใช้ศิลปะเล่าเรื่องวัฒนธรรมเล็กๆที่ถูกหลงลืมพวกนี้ให้กับทั้งโลกฟังจัง แต่ก็ไม่รู้นะว่าจะทำได้ขนาดไหน จำเรื่องเมืองใหญ่สมัยก่อนไม่ได้อยู่ติดแผ่นดินที่เราเล่าให้ฟังเมื่อกี้ได้ไหม เมื่อก่อนหงสาวดีเมืองหลวงของมอญน่ะอยู่ติดทะเลไม่เคยมีใครสนใจเลย แต่ว่าในตอนหลังพอการเดินทางค้าขายทางทะเลฮิตมากขึ้น พม่าที่เมืองหลวงคือพุกามก็ลงมาตีเมืองหงสาวดีจนแตก
ไม่ว่าคุณจะใส่ชุดไหนคุณก็เดินป่าได้
ใครจะไปคิดว่าคนจะเดินเรือข้ามทะเลขายของได้ แล้วต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้อะ รู้แต่ว่าตอนนี้เราก็อยากจะวาดรูปบันทึกเรื่องราวของอดีตและปัจจุบันเอาไว้ให้มากที่สุด พอกลับมาเราก็เลยลองเอาอักษรมอญมาดีไซน์เป็น lettering lettering คือเหมือนทำให้ตัวอักษรกลายเป็นภาพวาดอะเราเอาต้นไม้ดอกไม้ที่เจอในป่ามาบวกกับตัวอักษรเดิม ใส่โทนสีของบรรยากาศรอบๆ แล้วก็ เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยแหละ วาดเสร็จเราก็ยังไม่รู้จะเอาไปทำอะไร แต่เราก็คิดว่ามันสวยอะแล้วเราก็อยากให้พวกคุณทุกคนเห็นว่าแบบ เฮ้ย มันสามารถสวยได้ขนาดนี้เลยนะ ไม่รู้สิ ถ้าคุณมีไอเดียว่ามันเอาไปทำอะไรได้ก็ลองคอมเมนต์บอกเราดู ที่เนี่ยฝนตกทั้งวันเลย เอาจริงๆ อากาศมันค่อนข้างอับนะ ก็ไม่ได้สบายตัวมากอะแต่ว่าพอหลังฝนตกแล้วอะสิ่งที่โผล่ออกมาก็คือ
วาดรูปอยู่แล้วเจอ น้องรุ้ง ใหญ่มากเป็นแบบเต็มๆเลยอ่ะ ก็คือตื่นเต้น
มาอยู่ที่นี่แค่2วันน่ะ พอไม่เล่นโทรศัพท์เรารู้สึกว่าเราได้ทำอะไรเยอะมากจริงๆ ทั้งวาดรูป อ่านหนังสือ เขียนบันทึก นู่นนี่เดินเล่น มีแค่อย่างเดียวที่เรายังไม่ได้ทำ เราไม่ชอบน้ำเย็นอะ มันดูเย็นอะแล้วมันก็ดูขุ่นมากเลยอะแล้วมันก็เย็นแล้วอะน้ำมันจะต้องเย็นยิ่งกว่าเดิมอีกเราแบบ ครับ คนแบบผมต้องโดนอย่างนี้แหละครับ
เขาบอกว่าเวลากระแสน้ำแรงไม่ให้ว่ายต้านเดี๋ยวหมดแรงตายไม่รู้เหรอ
แต่โดนครั้งหนึ่งแล้วก็ติดใจ <laughs> น้ำมันไม่เย็นอะแล้วมันแบบมันไม่ต้องออกแรงว่ายแล้วมันไปเองได้ เหมือนเล่นสระน้ำวนในสวนน้ำสมัยก่อน เล่นน้ำเล่นฝุ่นเดินป่าขนาดเนี้ย ถึงไม่ได้แต่งหน้าก็ต้องทำความสะอาดใบหน้าแบบล้ำลึกหน่อย foreo luna 3 เนี่ย ต่อให้แบตหมดใช้แอปไม่ได้แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าตัวเครื่องจะจดจำโปรแกรมการทำความสะอาดและนวดหน้าเอาไว้ เราก็เปิดเครื่องเราใช้ได้เลย การที่เครื่องเขากำหนดเวลาการล้างหน้านวดหน้าให้เราเนี่ย เป็นข้อดีนะ เพราะจะทำให้เราเนี่ยไม่เผลอใช้งานเครื่องนานเกินไปจนกระทั่งเป็นการทำลายชั้นผิว
ขนแปรงมันนุ่ม โอะโอะโอะ กิจกรรมเช้านี้ของพวกเรานะคะ ก็คือวาดรูปด้วยใบไม้นะคะ แต่ว่าไม่อยากเด็ดใบไม้ ใบไม้ทั้งหมดที่ได้มานี่ก็คือเก็บตามดินมาแล้วก็รอน้องลอยน้ำผ่านมาแบบนี้ นี่ก็คือ material ของเรา คือผ่านมาตอนแรกอยากแปะแปะแปะใบไม้แหละ แต่ว่าคือใบไม้ที่เก็บได้มันมีไม่เยอะเท่าไหร่ ก็เลยกำลังคิดอยู่ว่าหรือจะทำเทคนิคปั๊มสีดู ก็คือเอาใบไม้อะไปจุ่มสีเสร็จแล้วก็มาปั๊ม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 เป็นลายของเขา ยังไม่แน่ใจ
มันรู้สึกดีเหมือนกันนะ การได้ลองวาดรูปกับเทคนิคที่ไม่เคยทำมาก่อน หาจากของรอบๆตัว เราว่าถ้าใครมีครอบครัวมีลูกอยากจะพาลูกไปทำกิจกรรม ที่นี่ก็เป็น option ที่ดีนะ มีอะไรให้ทำร่วมกันเยอะเลย แถมไม่มีโลกภายนอกมารบกวนดึงสมาธิเราไปด้วย ส่วนถ้าใครอยากลองทำเทคนิคที่เราทำตอนนี้มันคือการปริ้นใบไม้เป็นสี ก็แค่ใช้สีน้ำหรือสีอะคริลิก สีอะไรก็ได้ค่ะที่เหลวใสเนี่ย ทาลงไปด้านหลังของใบไม้นะ เสร็จแล้วก็เอาใบไม้แปะลงไปบนกระดาษเรียบ เท่านี้เราก็จะได้รูปประทับของใบไม้เก็บไว้โดยที่เราไม่ต้องเอาใบไม้กลับบ้านไป ให้ธรรมชาติเขาอยู่ตรงนั้น และเราแค่แวะไปเยี่ยมก็ดีแล้วเนาะ
หลังจากอยู่แบบไม่มีไฟฟ้า ไม่มีเน็ต ไม่มีเทคโนโลยีมาประมาณ3วันเนี่ย เราว่ามันก็ดีนะ แต่ว่า มีไฟฟ้าก็ดีกว่า <laughs> คือบางทีเทคโนโลยีอ่ะมันทำให้ชีวิตหลายๆคนสะดวกสบายขึ้นแบบถ้าเกิดว่าเราเดินทางมาไม่ถึงเขาเนี่ยเขาก็อาจจะมีชีวิตที่ยากลำบากกว่านี้ก็ได้รวมถึงแบบองค์ความรู้ต่างๆอ่ะมันแพร่กระจายไปได้เร็วขึ้นในยุคแบบที่เรามีอินเทอร์เน็ตดังนั้นแบบเราว่า at the end of the day มันก็คือใช้อย่างพอดี ใช้ให้มันมีประโยชน์บ้างใช้ให้มันไร้สาระบ้างก็ได้แล้วก็ทุกอย่างเอาแต่ความพอดีแหละแล้วว่างๆก็มา detox ตัวเอง retreat บ้าง จบแค่นั้นแหละค่ะ <laughs> แต่ดิฉันตอนนี้ยินดีที่จะกลับไปหาแอร์ที่บ้านและน้ำอุ่นมากๆจริงๆ
กระโดดน้ำเลย บ้า
บ้าจี้เกินไป
แล้ว
When we wake,
แล้ว
hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more.
ครูพลอยที่เขาเป็นครูโรงเรียนมอญเขามาที่นี่บ้างใช่ไหมคะ
ค่ะ มาค่ะ
เดี๋ยวฝากโน้ตให้เขาหน่อยเพราะว่าซื้อผ้าถุงพี่เขาไปแต่ว่าตอนแรกโอนเงินให้เขาไม่ได้ก็เลยเดี๋ยวออกไปโอนให้ข้างนอก
อ๋อค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
We don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm.